สวัสดีครับ พบกันยามค่ำคืน ช่องดินแดนภูไท Channel ครับ วันนี้พามาสัมผัสบรรยากาศหนาวๆ ในลานจอดท่าอากาศยานสกลนคร ตอนนี้รอรอเวลาเครื่องลงครับ อีกประมาณ สิบห้า นาที จะพาชมบรรยากาศ ในลานจอดครับ ครับ ลมเย็น ธงสะบัดเลย อันนี้ฝั่งผู้โดยสาร ขาเข้าภายในประเทศ บันไดรอรับเครื่องบินครับ ไฟสีเหลืองสวยงาม สว่างไสว รอรับผู้โดยสารที่จะลงมาไฟนี้ครับ เก้าสี่ หนึ่งศูนย์ นี่หอบังคับการบิน ครับ หรือว่า เอ ที ซี Air Traffic Control บันไดใช้ขึ้นเครื่องบิน ลงเครื่องบิน ครับ อากาศลานจอดนะไฟสีม่วงๆนั้นคือขอบลานจอด ครับ จะมี ฝั่งที่มืดๆนะครับ เป็นรันเวย์ จะมีไฟสีส้มอยู่ที่ขอบ เสียงลมดังนิดหนึ่งเด้อ นี่เจ้าหน้าที่สุดหล่อ ของเราครับ กำลังรอรับเครื่องบิน <laughs> พ่อหนุ่มพลังม้าไวอาก้าเรียกพี่ <laughs> อ่า พี่แชมป์นะครับ พี่แชมป์หนาวอยู่ปะ
หนาวครับหนาว ลมแรงมากๆเลยครับผม
ต้องหาคนกอดแต่หนาวขนาดนี้ <laughs> อากาศดีครับ อากาศดีวันนี้
ดีมาก
เหมาะที่จะไปหายิงนกไก่นาเนาะ
ใช่เลยครับ
<laughs> อ่า นี่ครับ มาฝั่งนี้ รวมๆครับ ระหว่างรอรับเครื่อง อ่า อันนี้ผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องครับ ก็จะผ่าน ออกมาทางนี้ เดินมาที่เครื่องบิน ครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายเครื่องบินให้ดูนะครับ เพราะว่า พนักงานทำงานจำกัด ชมความสวยงามของอาคารไปก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไป จะพาชมเครื่องบินอีกครั้งหนึ่ง ครับลานจอดกว้างไปถึงฝั่งโน้นไฟสีม่วงๆไกลๆนะครับ ตรงนี้ส่วนขนถ่ายสัมภาระครับ พี่สุดหล่อครับ หนาวไหมครับ หนาวไหม
หนาว หนาวใจครับ
โอ้คนโสดครับ คนโสด ชื่ออะไรนะ ชื่อสอนเล่ม
ซึ่งโงนครับ ซึ่งโงน
โงนบ่เพื่อนกันกับคำกวย
ครับ โอ้ยเพื่อนกัน รูปบลอแถมเรียนปึกครับ
เอ้ย อ่าให้ชมด้านหลังนะครับ นี่ครับ หัวหน้าสุดหล่อ หัวหน้าโรเดอร์สุดหล่อ ช่วงนี้ประกาศขายดีไหมครับ ช่วงนี้
ยามผมเป็นยามมัน
ประกาศไม่ดีเขาใส่ไอ้ใส่ไส้กุ้งขายกัน
มีเมียนยามปากกัด ไม่ใช่เอาพ่อใหญ่นะ
นี่อันนี้อันนี้ลุงยงครับ ลุงยง เดี๋ยวเมื่อแรงอัพลง YouTube ครับสองหล่อครับหล่อเล็กกับหล่อใหญ่ อ่าน้องละน้องละ หนาวไหมครับ
บ่หนาวครับ
อ่ารุ่นนี้ไม่หนาวครับ แก้เสื้อทำงานก็ได้
อึดทน
อึดทนครับหลังเร็ว
เฮ้ยนาน
อ่ามาแล้วครับ เครื่องบินลงแล้ว ดีดีเก้าสี่หนึ่งศูนย์ครับ อาจจะไม่เห็นเนาะมันมืดนิดนึง ครับครับ เครื่อง Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย สำหรับคลิปนี้ครับ พาชมเท่านี้เนาะ คลิปต่อไป จะมีอะไรมานั้นก็ติดตามกันเอาเด้อ สวัสดีครับ